วิธีการยิงโฆษณาง่ายๆนะครับ ที่ทุ่นแรงเราอะ คือเราใช้ยิง ad นะครับ ผมหลักๆ ผมยิง ad ผ่าน Facebook ก็คือ 1 ก็คือ นอกจากเราจะรู้กลุ่มเป้าหมายเรานะครับ เมื่อเรายิงหาลูกค้าใหม่ ให้เราเลือกเป็นอัตโนมัตินะครับ เพราะการยิงแบบลูกค้าใหม่อัตโนมัติเนี่ย เราจะได้ทั้งลูกค้าใหม่ และการไปหลอนลูกค้าเก่าที่เคยดูวิดีโอหรือดูโพสต์เรา คือเรียกว่า retarget นะครับ และยิงอีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นต้นทุนจะต่ำมาก แต่จะช่วยให้คนเนี่ยเขาเรียกว่าเห็นเราบ่อยๆ แล้วก็เชื่อมั่นเรา แล้วก็ตัดสินใจซื้อเราได้ ผมแนะนำให้เหมาะกับสินค้าที่มีราคาสูง บ้าน รถ ที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ ประกันชีวิตนะครับ ก็คือ 1 ยิง ad ตัวแรกคือยิงหาลูกค้าใหม่ โดยการตั้งอัตโนมัติ 2 ก็คือว่ายิง retarget นะครับ เอาเขาเรียกว่าเอารีวิวหรือว่าเอาโพสต์เดิมเนี่ยวิดีโอเดิมเนี่ยไปหลอนลูกค้าอีกเพราะต้นทุนมันต่ำลูกค้าจะเห็นซ้ำซ้ำซ้ำแค่เนี้ยคุณจะปิดการขายง่ายขึ้นนะครับ ก็คือลูกค้าเยอะมากสบายมากนะครับ